สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2566 นะครับ วันนี้เรามากับสัญญาณ SET ปิดบวกนะครับ บวกอยู่ 6.29 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,433.40 จุดนะครับ ถ้าเราดูจังหวะของ SET นะครับ SET นะครับ จังหวะของ SET จะเป็นจังหวะใดแล้วมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้หรือเปล่า ไปดูจังหวะของ SET กันนะครับ ก่อนที่จะไปดู Top Money In ของนักลงทุนนะครับ เพื่อเก็งกำไรนะครับ เราก็จะดูจังหวะของ SET นะครับว่าเป็นจังหวะ turnaround หรือยังนะครับ ถ้าดูจากจังหวะนี้นะครับก็จะบอกว่า ราคาของ SET นั้น ก็ เป็นจังหวะกำลังตัดสินใจนะครับว่าจะ ขึ้นต่อดีไหมนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะ doji แต่ว่าเป็นลักษณะ doji ที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน ก็มีโอกาสที่จะร่วงต่อนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าลงมาเป็นจุดต่ำสุดเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ ก็รอดูจังหวะนะครับว่า สถานการณ์ของบ้านเมืองนะครับ สถานการณ์ของโลกนะครับ ลักษณะโรคนะครับ สถานการณ์ของโรคไม่ใช่โลกโรคโลกนะครับ สถานการณ์ของโลกนะครับว่า ทางด้านอิสราเอลนะครับกับ ฮามาสนะครับจะต่อสู้กันอย่างไรนะครับ แล้วก็ มีผลพวงต่อการกินอยู่ของ ประชาชนอย่างไรนะครับ แล้วช่วงนี้ก็ นายกของเราก็จะบินไป สัมพันธไมตรีกับ ทางฝั่งจีนเพื่อดึงการเพื่อ เชิดชูการค้าการขายนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับว่า จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นเชิญชวนเทสลาเข้ามาตั้งโรงงานในประเทศไทยนะครับ เพื่อเสริมจุดแข็งให้กับประเทศไทยนะครับ ถ้าเกิดเชิญชวนได้ก็ ถือว่า สุดยอดนะครับ เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่รัฐบาลทำได้ดีมากนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับประเทศไทยกันนะครับ อันนี้เราก็ต้องพูดถึงนะครับลักษณะของ สิ่งรอบตัวที่อยู่รอบเรานะครับ มันก็จะเป็นผลพวงให้เกิดราคาบวกขึ้นมานะครับ ก็ ดิจิตอลเงินดิจิตอลก็ ดูเหมือนว่าจะได้จริงๆนะครับ ก็ยืนยันว่าจะแจกจริงๆ เพราะฉะนั้นราคาก็เลยบวกขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า Top Money In นั้น ยังมีสิริกับ XPG นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็คือติดเหน็บกันนะครับ ว่าจะเป็นจังหวะอย่างไร แต่ตอนนี้ก็คือเราดู SET เราก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้น ยังไม่แน่นะไม่นอน แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะ rebound ขึ้นมานะครับ ราคาก็อาจจะลงได้ต่อนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงจังหวะนี้ก็ต้อง ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า ถ้าเราปรับพอร์ตช่วงนี้จะเป็นอย่างไร และจังหวะของมันจะลงต่อหรือซื้อได้หรือยังนะครับ แต่ถ้าดูตรงนี้ทางแอดมินก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับ แต่ให้ขายเอาไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันได้กำไรหุ้นแต่ละตัวให้ขายเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าราคาของมันยังสามารถที่จะลงได้อีกนะครับ ก็ ไม่ได้ให้ตกใจกลัวนะครับ แต่ว่าให้ทำ mindset ของตัวเองให้ดีนะครับ ทีนี้เราจะไปดู Top Money In นะครับว่าล่าสุดของวันนี้มีหุ้นตัวใดนะครับ Top Money In นะครับนักลงทุน ภายนอกภายในต่างประเทศนั้นให้ความสนใจในหุ้นตัวใดกันบ้างนะครับ Top Money In ตัวแรกใน Top 4 นะครับ Top 5 นะครับ Top 5 นะครับ Top 5 นะครับ Top 1 นะครับก็คือ KBank นะครับราคาบวกขึ้นมา 1 บาทนะครับอยู่ที่ 127 บาทนะครับ จังหวะก็ sideway up ขึ้นมานะครับ ไปดูนะครับว่านักลงทุนนะครับส่วนใหญ่เข้า Top Money In ที่ 270 78.58 M นะครับแล้วก็มี volume มี value นะครับมี value อยู่ที่ 836.28 27 M นะครับ ขออภัยที่พูดผิดนะครับ ดู 3 เดือนที่ผ่านมานะครับเขาก็ลบอยู่ 5.56 58%นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 1.55% นะครับส่วน1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือวันจันทร์กับวันนี้วันอังคารนะครับก็เสมอตัวนะครับไม่บวกไม่ลบนะครับโดยถ้าเป็นแบบนี้ราคาก็จะค่อยบวกกลับขึ้นมานะครับ PE 8.48 เท่านะครับมี yield อยู่ 3.15 นะครับแล้วก็มี EPS อยู่ที่ 9.02 นะครับโดยมีการปันผลผ่านมาแล้ว 0.50 บาทนะครับ ตัวนี้เราก็จะดูในจังหวะของราคาของเขาจากกราฟนะครับก็จะบอกว่า จะค่อยๆ turnaround ราคาขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่สามารถที่จะปิด ของผลพวงคราวก่อนได้คือการร่วงของเมื่อวานได้เนื่องจากว่า เขากดร่วงลงมาเป็น ร่วงคือร่วงลงมาเป็นสีแดงนะครับเมื่อร่วงเป็นสีแดงราคาก็จะลงต่อนะครับ วันนี้ก็ ถือว่าดีดกลับขึ้นมาแต่ก็เป็นการดีดกลับแบบชั่วคราวนะครับเห็นได้จากอะไรครับ volume เป็นสีแดงนะครับนี่เป็น volume สีแดงนะครับ ก็เป็น volume สีแดงจะบ่งบอกว่าอะไรครับ ก็เป็นราคาขายสัดส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็น volume สีแดงนะครับนี่นะครับเป็น volume สีแดงนะครับ โดยนะครับมี volume เข้าทั้งสิ้น 6.59 million นะครับโดยเอาเรายกตัวอย่างว่าถ้ามันเป็น volume สีแดงเขาก็จะ เป็น volume ขายนะครับหลอกขาย อยู่ที่ประมาณ 5.55 ล้านนะครับส่วนอีก 1.59 ล้านนี้ก็เป็น volume ซื้อนะครับ คือตรงนี้ก็คือการหลอกขายนะครับ คืออย่างน้อย เขาก็ต้องออกไว้ก่อนนะครับ อย่างที่เราเรียนในท่านทราบว่า ถ้าจังหวะมันขึ้นให้รีบขายนะครับ พอมันขึ้นให้รีบขายเสร็จจังหวะถัดมา มันจะต้องย่อตัวลงมาตรงนี้นะครับ ก็อาจจะรอที่ตรงนี้ต่ำสุด หรือว่ามันจะ sideway กลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งซึ่ง ก็ถ้าเกิดมัน sideway กลับขึ้นไป ก็ถือว่า เราไม่ได้ลงทุน เราก็คงไม่ได้กำไร แต่ว่าเราปลอดภัยในตลาด เพราะว่าเราได้ปรับพอร์ตปรับฐานของเรานะครับ ให้รองรับให้รอซื้อจุดที่ต่ำกว่าตรงจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ บางที เราก็ไม่ได้พูดถูกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราก็วิจารณ์จากความเป็นกลางนะครับ จากสิ่งที่เราเห็นกันอยู่นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD ยัง sideway ออกด้านข้างถึง sideway down นะครับ ดูเหมือนว่าราคาเขาจะ sideway ออกด้านข้างถึง sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้น่าจะควรออก แต่ว่า RSI ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ RSI อยู่ที่ 49 นะครับ ทำไมมันถึงอยู่ที่แค่ 49 ถ้ามันขึ้น 50 ราคามันจะพุ่งยาวกว่านี้นะครับ เพราะนั้นเขาอยู่ที่แค่ 49 นะครับ ก็ถือว่า เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แต่ว่าจังหวะของ RSI sideway ออกด้านข้างถึง sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ สำหรับตัว KBank นะครับ เราต้องมองอนาคตลองภาพใหญ่ๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะมองว่ามันเป็นกำไรยังไงนะครับ หรือต้องเก็งกำไรตลอดไปนะครับ ช่วงเป็นจังหวะนี้เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับ เราจะต้องมองแตกต่างจากนักลงทุนทั่วไปนะครับ คือ ถ้าเกิดว่า จังหวะนี้เขาบอกว่าต้องช้อน เราก็ต้องบอกว่าจังหวะนี้เราต้องขายนะครับ เราต้องออกไว้ก่อน ถือเงินสดเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้เรียนด้วยความจริงใจนะครับ ท่านก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ อย่าเชื่ออะไรทุกสิ่งที่อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบนะครับ ท่านต้องมีวิจารณญาณนะครับ ถัดมานะครับ BDMS นะครับ BDMS ไม่บวกไม่ลบนะครับ ไม่บวกไม่ลบไม่เพราะว่า แม้ว่าเซ็ตจะบวกนะครับเซ็ตจะบวกแต่ว่า BDMS ก็ยังคงทรงตัวนะครับอยู่ที่ 27.25 นะครับ โดยนะครับดูพฤติกรรมการทำกำไร 3 เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ 2.5 5.22 นะครับ แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมาถึง 1.78 เท่ากับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา 1.78% นะครับ ถือว่า sideway ขึ้นมานะครับ PE 33.23 มี yield 2.20 มี EPS 0.41 ตัวนี้มี EPS น้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็ DPS อยู่ 0.35 นะครับ ก็ถือว่า ท่านอาจารย์หมอหรือคุณหมอคุณประสาท ที่ขาย เอาหุ้นไปนะครับได้เงินไปพันกว่าล้านนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะขายที่ดีเพราะว่า ถ้าเราดูจากจังหวะของราคานะก็จะเห็นว่าราคามันลดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ท่านขายที่บริเวณ เดิมนะครับแถวๆนี้นะครับถือว่าได้กำไรนะครับท่านเป็น ขายได้ถูกต้องขายได้ถูกจังหวะนะครับท่านขายบริเวณนี้นะครับแล้วตอนนี้ราคาก็ร่วงลงมาแม้ว่ามันจะดีดกลับก็ไปขึ้นไปก็ตามแต่ว่า ขายบริเวณนี้ถือว่าได้กำไรนะครับยังคงทำกำไรได้นะครับ ก็กำไรก็ เป็นของท่านนะครับเพราะว่า ท่านคำนวณแล้วดูแล้วจังหวะของมันคือ มันล่อยหลอเริ่มมัน sideway down ลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจขายก่อนนะครับท่านตัดสินใจขายก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ถูกต้องนะครับคือยังไงซะนักลงทุนก็ต้องมองเกมนักลงทุนออกนะครับเพราะนั้น ขายซะเป็นจังหวะที่ดีกว่านะครับ มาดูจังหวะของตัว BDMS นะครับก็ถือว่ายังคงทรงๆตัวนะครับราคานะครับ ราคาทรงๆตัว แต่ว่าเลือกข้างเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับโดยนะครับจังหวะตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับจะไปที่ linear regression สูงสุดนะครับที่ราคา 2.7 นะครับตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ 2.75 นะครับไอ้27.25 นะครับราคาถัดไปก็จะไปสูงสุดที่ 28 บาทหรือ 27.73 นะครับ โดยนะครับเห็นว่าเป็นจังหวะขาขึ้นโดยมีพารุซาหรือรูปไข่ปลานี้รองรับอยู่ด้านล่างนะครับ มี volume ซื้อส่วนใหญ่นะครับ volume ภายในอยู่ 33.56 million นะครับแต่ว่า volume ต่างประเทศนั้น ก็ เข้าเล็กน้อยนะครับ ดู volume ของนักทุนต่างประเทศนะครับว่า เป็นจังหวะอะไรนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ทำไม volume นักทุนต่างประเทศเยอะจังเลยนะครับ ก็ แต่ว่ามี value อยู่ที่ 916.50 M นะครับ มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 275.41 M นะครับสำหรับ BDMS นะครับ ดูจังหวะของเขาถัดไปนะครับก็จะ จังหวะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเห็นได้จากจังหวะของ MACD นะครับแล้ว RSI อยู่ที่ 50 นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ให้โอกาสให้พุ่งขึ้นไปแต่ว่า นักลงทุนต่างประเทศนั้นดูเหมือนว่า เข้ามาน้อยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 353.334 million นะครับ เป็น million นะครับ ก็ถือว่าได้เยอะจริงๆนะครับ เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ น่าจะเป็นการขายออกนะครับท่านก็ต้องอ่านวิเคราะห์ดีๆนะครับว่าจังหวะเข้าจังหวะออกนั้นของนักลงทุนต่างประเทศนั้นสำคัญเช่นเดียวกันนะครับในการเก็งกำไรเราก็ต้องพิจารณาหลายๆรอบนะครับ จังหวะนี้นะครับถ้าดูจากจังหวะของการเคลื่อนตัวของ MACD ของ RSI ยังคงทำกำไรได้ต่อไป แล้วก็ Parabolic SAR ยังคงเป็นจังหวะที่ sideway up ขึ้นไป ราคาก็จะค่อยๆ ขึ้นไปที่ 27-28 บาทนะครับสำหรับ BDMS นะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ถัดมานะครับ AOT นะครับ AOT นะครับ AOT ก็ เข้ามาเป็นอันดับที่ 3 นะครับของ Money In นะครับอยู่ที่ 274.94 M นะครับก็มี value อยู่ที่ 1,414.55 million นะครับ แล้วก็ถ้าดูนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป 4.88% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 3.53% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 0.73% ถือว่าเป็นจังหวะ sideway down ลงไปเรื่อยๆนะครับ PE ตั้ง 200 กว่าเท่านะครับ มียิวไม่มียิวนะครับ ไม่มีการปันผลนะครับ แต่ว่ามี กำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 0.38 นะครับ เพราะฉะนั้นไปดูจังหวะของกราฟของเขานะครับ ก็ราคา sideway down ลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ราคาพุ่งขึ้นพุ่งลงนะครับ โดยราคาขายเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยมี volume เข้ามาอยู่ที่ 20.69 นะครับ ถ้ายกตัวอย่างก็จะเป็น volume ขายอยู่สัก 19 ล้านนะครับ มี volume ซื้ออยู่ที่ 1 ล้านนะครับ เพราะว่าเป็น volume สีส้มสีแดงนะครับ เช่นเดียวกันกับนักลงทุนต่างประเทศนะครับ มี volume อยู่ที่ 425.46 คือเท่านี้จริงๆ ไม่มี million นะครับ ก็คือมี volume น้อยนะครับ ส่วน MACD ยังคง sideway นะครับไปทางด้านข้างนะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ ยังไม่มีโอกาสดีดกลับขึ้นไป เพราะนั้นราคายังคงลงต่อนะครับ แม้ว่าราคาดีดกลับขึ้นไปมี MACD อยู่ที่ 42 นะครับ จังหวะนี้ก็คือ MACD ยังคงทำงานนะครับ ยังคงบวกขึ้นไปที่ 42 ราคาก็เลยเป็นไปตามจังหวะ sideway up ขึ้นไป แต่ว่าแท่งเทียนล่าสุดมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนนะครับ นั่นก็หมายความว่า ราคานั้นก็อาจจะย่อตัวลงมาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่จะย่อลงมาได้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่ อาจ ถ้าเปิดขึ้นมาในวันพรุ่งนี้เราก็อาจจะเห็นราคานั้น ย่อลงมาครึ่งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ ราคาจะลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ถือว่าตรงนี้เป็นจังหวะ sideway up ได้หรือยัง หรือเป็นจังหวะ turnaround หรือยัง ก็ ถ้าจากตรงนี้เขาไม่ปิด gap นะครับเขาไม่ปิด gap ของวันก่อน ก็ยังคงถือว่าราคายังคง sideway down ลงมา จนกว่าถ้าวันพรุ่งนี้ราคา SET sideway up ขึ้นไป ราคาก็จะค่อยๆ แข็งแกร่งหรือ sideway ขึ้นไปเพื่อ turnaround นะครับ แต่ตอนนี้ยังคงเป็นจังหวะ sideway down นะครับสำหรับตัว AOT นะครับก็คือ ท่านต้องหาจังหวะ ที่ เขาเรียกจังหวะดีๆในการช้อนเพื่อถัวเฉลี่ยของราคาก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือเป็นจังหวะถัวเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ JMT นะครับ JMT นะครับ JMT วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 179.34 M นะครับ โดย มี value อยู่ 1,508.87 M นะครับ โดยบวกขึ้นไปนะครับ เดิมทีนั้นเขาย่อตัวลงมานะครับสำหรับ JMT นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาย่อลงมาแล้วบวกขึ้นไปยังไงนะครับ โดยราคาบวกขึ้นไป 1.25 บาทนะครับ ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับสำหรับ JMT ไปอยู่ที่ 35.25 นะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมายังลบอยู่ 7.84% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 22% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 16% ถือว่าลงไปอย่างรุนแรงนะครับ มี PE 26 เท่านะครับ มี yield อยู่ 3.06 นะครับ มี EPS อยู่ 0.69 แล้วมี DPS อยู่ 0.34 นะครับ ไปดูว่าเขาล่วงลงมาแล้วเขาดีดกลับยังไงนะครับ จังหวะของเขาก็คือเมื่อวานเขาล่วงลงไปนะครับ ปิดกระชากล่วงลงมาแล้วประเด็นคือวันนี้ไม่สามารถที่จะปิดกลับได้อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบว่า ถ้าเขาจะดีดกลับได้เขาต้อง มีจังหวะที่เป็นแท่งเทียนสีเขียวปิด gap เดิมนะครับ ให้มีการให้ราคาปิด gap เดิมตรงนี้นะครับ อันนี้เขาปิดไม่ได้ แสดงว่าโอกาสในวันถัดไปนั้น ก็อาจจะร่วงต่อได้นะครับ อาจจะ ร่วงต่อในจังหวะถัดมานะครับ เพราะอะไรครับ MACD ชี้ลงนะครับ RSI ก็ดูเหมือนว่าจะชี้กลับขึ้นไปที่ 26 นะครับ แต่ว่า โดยการลงมาถึง 26 เนี่ยต้องลงไปที่ 20 ก่อนนะครับ ถึงจะดีดกลับขึ้นมาได้นะครับ โอกาสที่จะลงไปที่ 20 นะครับ แล้วก็จะดีดกลับขึ้นมานะครับ โดย MACD ยังคงชี้ลงนะครับ volume นักทุนต่างประเทศไม่เข้านะครับ volume ภายในก็ขายสัดส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นจังหวะการขายนะครับ ก็คือ เป็นจังหวะของ การขายสัดส่วนใหญ่โดยที่มี volume เข้ามา 42.78 million นี้ก็จะขายสัก 40 ขายก็คือเป็น volume ขายสัดส่วนใหญ่นะครับเลยเป็นสีส้มนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะของราคา JMT ช่วงนี้ก็ ยังถือว่ายังคงกลับมาไม่ได้นะครับ ก็ยังคงจะต้องมีโอกาส sideway down ทำ new low อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า เขาเป็นจังหวะ ทำ new low หรือยังนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับ จังหวะของเขาทำ new low หรือยังนะครับ ถ้า ปรากฏว่าทำ new low แล้วนะครับ เขาทำ new low เพราะฉะนั้นจังหวะเมื่อมี new low นะครับ ราคาต้อง มีโอกาสที่จะลง new low ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนเทรนนะครับ ตอนนี้แม้ว่าเป็นจังหวะ sideway up แต่เทรนถัดไปก็คือเขาจะเป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้น ท่านต้องออกก่อนนะครับ จังหวะนี้คือ ยังไงต้องออกก่อนนะครับ สำหรับ JMT นะครับเราค่อย ดูจังหวะว่าจังหวะถัดไปน่าจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปหรือยังนะครับ ค่อยเข้าก็ได้นะครับท่านนักลงทุนอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ต้องพิจารณาตีแตกให้ดีๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบเข้านะครับ คือต้องใจเย็นให้อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยราคาจะ sideway down จะเปลี่ยน trend จาก sideway up ให้เป็น sideway down นะครับสำหรับ JMT นะครับ อันนี้เราก็เรียนด้วยความ จริงๆ ตรงไปตรงมานะครับ ท่านก็รอติดตามรับชมกันต่อไปแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ มาที่ตัว ท้ายของวันนี้นะครับ TTB นะครับ TTB นะครับ ตัว TTB นะครับก็มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 164.774 M นะครับ มี value อยู่ 384.22 M นะครับ ตัวนี้ก็บวกขึ้นไป 0.02 นะครับ อยู่ที่ 1.74 บาทนะครับ ดูนะครับว่าเขาเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 6.75% 1 เดือนก็บวกไป 2.35% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 3.57%นะครับ PE 10.29 นะครับ มี yield อยู่ 4.18 นะครับ มี EPS อยู่ 0.09 นะครับ แล้ว DPS อยู่ที่ 0.05 นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขาเป็นอย่างไรมั่งนะครับ เขาก็เป็นจังหวะ sideway กลับขึ้นมานะครับ ราคาก็ค่อยๆ ทยอยกลับขึ้นมานะครับ ก็เป็นจังหวะ sideway ขึ้นมา ตัวนี้ก็ยังคงจะต้องทำกำไรต่อไปนะครับ ท่านนักลงทุนที่ ยังไม่กล้าเข้าหรือยังไม่ตัดสินใจก็บอกว่าควรที่จะเข้าในตอนนี้ เพราะว่าจังหวะมันจะวิ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression ก็คือราคาประมาณ 1.90 นะครับ หรือ 1.85 นี่นะครับ ราคาจากตอนนี้อยู่ที่ 1.74 ก็จะค่อยๆทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้นะครับ ดูจังหวะการเข้าดูจังหวะของ indicator ทุกตัวก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Parabolic SAR ไม่ว่าจะเป็น MACD จะเป็น RSI นะครับ ก็เป็นจังหวะให้มีโอกาสพุ่งกระโดดขึ้นไปได้นะครับ ก็ต้องจับตาดูนะครับว่า ราคาของ TTB นั้นจะบวกถ้าพุ่งทะยานขึ้นไปได้อย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของการวิเคราะห์นะครับ Top 5 ของ Top Money In นะครับเป็นประโยชน์แก่ท่านนักลงทุนนะครับเพื่อพิจารณาในแต่ละตัวนะครับ บางตัวก็ซ้ำไปซ้ำมา คือซ้ำเดิมเพราะว่าเขามีvolume ซ้ำๆนะครับ พวกนี้ก็ แต่ว่ามันก็เป็นการสะท้อนว่านักลงทุนให้ความสนใจในหุ้นไม่กี่ตัวนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามากราบขอบคุณมากนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ